สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ สวัสดีพี่น้องพลังบวกนะครับ FC น้องคำหล้านะครับ ทั้งที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็พี่น้อง สปป.ลาวนะครับ แล้วก็พี่น้องทั่วโลกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เข้าช่วงฤดูร้อนเนาะนะครับ อากาศก็ร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็เป็นไรครับ ร้อนอากาศก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะบ้านเรามันมีสามฤดูนะครับ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะครับ แต่ระยะหลังนี่ก็ฤดูหนาวเริ่มไม่ค่อยจะมีเนาะ มันไม่เหมือนสมัยเราเป็นเด็กๆ เนาะ อากาศหนาวทีเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เวลาเราไปโรงเรียนเนี่ย จำได้นะครับ ไปโรงเรียนเนี่ย ผมต้องเดินไปขึ้นรถ ไปเรียนหนังสือนะครับ 5 กิโลครับ ไปขึ้นรถ ผมเรียนจบมัธยมอยู่ที่อำเภอพลนะครับ โรงเรียนเมืองพลพิทยาคมนะ ถ้าใครอยู่แถวขอนแก่นเมืองพลก็น่าจะรู้จักกันเนาะครับ ก็เราเป็นคนบ้านนอกเนาะ เวลาสมัยก่อน ทางก็ค่อนข้างลำบากเนาะ เวลาจะไปโรงเรียนก็ต้องเดินนะครับ เราไม่รวยอะ เราไม่ใช่คนรวย ไม่มี เพื่อนๆ เขาขี่จักรยานปั่น เราเดินเอานะครับ ก็ได้ออกกำลังกายครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ คือบางทีเวลาเราเกิดมาลำบากนะครับ เวลาเรามาทำงานเนี่ยนะครับ มาอยู่ในกรุงเทพฯ อย่างเงี้ยนะครับ พอดีเรามีชีวิตที่ลำบากไปแล้ว เวลาเจอเรื่องอะไรมา เราก็เอาตัวรอดได้เนาะ เพราะว่าชีวิตเราก็ไม่ได้สุขสบายอะไรนะครับ ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายนะครับ ก็วันนี้ก็อยากมาทักทายเนาะ พี่น้องนะครับ วันหยุดพอดีเลยนะครับ เมื่อวานกลับจากภาคอีสานนะครับ มาถึงกรุงเทพฯ ก็เกือบตี 1 อะครับ เกือบตี 1 วันนี้ก็จะมีเสียงแคนคลอไปด้วยนะ นึกถึงบ้านเรานะครับ สัญลักษณ์คนอีสานนะครับ แล้วก็ฝั่งลาวด้วย เราก็คือเสียงแคนนะครับ ไปที่ไหนฟังเสียงแคนแล้วมันก็รู้สึกสบายใจนะครับ มันเหมือนอยู่บ้านเราเนาะนะครับ ก็ สิ่งที่เรา ใจจดใจจ่อเนาะครับโดยเฉพาะกรณีน้อง คำหล่านะครับ พี่น้อง FC ทั้ง ที่รักน้องนะครับเมื่อวานก็อาจจะมี การเลื่อนใช่ไหมครับ ตอนแรกเมื่อวานน้องจะขึ้น แสดงร่วมกับหนูพานนะครับ เมื่อวานกับวันพรุ่งนี้วันนี้ใช่ไหมวัน 8-9 เนี่ย แต่เห็นว่า มีข้อผิดพลาดนะครับอาจจะ มีหลายๆเรื่องเนาะที่อาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับ อาจจะอยู่ที่ เวลามันอาจจะกระชั้นเนาะก็ฟัง เห็นทาง ทีมได้ชี้แจงก็ไม่เป็นไรครับผมว่าเข้าใจกันนะครับอะไรที่มันไม่พร้อม เราก็เลื่อนได้นะครับ ดีกว่า ทำไปแล้วมัน เสียหายนะครับ อันนี้เราก็เข้าใจกันอยู่นะครับ ก็มันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกนะครับ มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ คือ ถ้ารู้แล้วเดินต่อ มัน มีผลเสียหาย ก็หยุดก่อนนะ ดีกว่านะครับอันนี้ก็ เราก็น่าจะ เข้าใจกันเนาะพวกเราทุกคนคงไม่มีใคร ไป เอาไปเป็นเรื่องดราม่าไปโทษนู่นนี่นั่นนะ เพราะว่าพวกเรา FC พลังบวกเราก็อยู่กัน มานานแล้วเนาะแล้วก็พอรู้ใจกันแล้ว นะครับพอรู้ที่จะ ให้อภัยแล้วนะครับใครทำผิดพลาดเราก็ คอย ให้คำแนะนำกันไปให้อภัยกันไปนะครับไม่ต้องไป ทำให้เกิด เรื่องลบๆทำให้เพื่อนเรา คนที่อยู่เบื้องหลังเขา ไม่สบายใจนะครับ อันนี้เราก็ ไม่คิดว่าเป็นเรื่องเสียหายอะไรนะครับ ก็มา พุ่งเป้าไปที่วันที่18เนาะกับแม่นกน้อย นะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงยืนใช่ไหมที่ขอนแก่น นะครับ ก็จะมีปอยฝ้าย มาลัยพรด้วยแม่นกน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ ย่อมแสดงความยินดีเนาะกับน้อง ที่ จะได้รับรางวัลกินรีทองคำเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า น่าจะเป็นน้อง ศิลปินจากสปป.ลาวคนแรกเนาะที่ได้รับรางวัลในประเทศไทย นะครับ อันนี้ก็ต้องฝาก พี่น้อง สปป.ลาวด้วยเนาะนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยคือน้องเขาก็มาสร้างชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับ รางวัลนี้ก็ไม่ใช่ว่าใครจะได้ง่ายๆเนาะนะครับ เพราะส่วนใหญ่คนที่ได้ก็จะเป็นศิลปินฝั่งไทยมากกว่านะครับ คนที่ทำสร้างงานบันเทิงในประเทศไทยมากกว่า โอกาสน้อยที่ศิลปินจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ หรือต่างประเทศจะได้รับนะครับ น้องกำหลาน่าจะเป็นคนแรกนะครับ อันนี้ก็พี่น้อง สปป.ลาวก็ต้องภาคภูมิใจนะ ในสิ่งที่น้องได้ทำนะครับ พวกเราก็คอยติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ทุกอย่างมันก็ค่อยเป็นค่อยๆไปเนาะ มันไม่ต้องทำอะไรที่มันเป๊ะทุกเรื่องนะครับ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆสะสมนะครับ พลังไปเรื่อยๆนะครับ พวกเราเองก็ต้องเหนียวแน่นนะครับ อยู่ร่วมกัน ช่วยเหลือกันนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ พ่อๆแม่ๆหลายท่านก็ออกมาไลฟ์สดให้กำลังใจกันนะครับ คอยเติมพลังที่ดีนะครับ ให้แก่พวกเราด้วยกันเองนะครับ พวกเราเองก็ร่วมกันสานต่อนะครับ ให้น้องเขาไปสู่เป้าหมายนะครับ ให้น้องเขาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับ ถึงมันจะไม่ดังเยอะแยะมากมายก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาแค่เนี้ยนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แบบพอเพียงนะ แบบพอเพียง ไม่ต้องเลิศหรูอลังการมากจนเกินไปนะครับ เพราะเราเป็นศิลปินพลังบุญ พลังบวกนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับ ผ่านดราม่ามาก็เยอะนะครับ พวกเราก็หลายคนก็ถอยไปบ้างก็มีนะครับ แต่ FC ที่เป็นเพชรแท้นะครับ เป็น FC ที่เหนียวแน่นนะครับ ยืนหยัดก็อยู่ด้วยกันร่วมกันไป ช่วยเชียร์กันนะครับ อะไรที่มันทำแล้วมันสนุก อะไรที่ทำแล้วมีความสุข ผมว่าก็ทำเนาะ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ทำช่วยกันนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ พวกเราไม่ใช่นายทุน มีเงินล้านเงิน 100 ล้านหรือ10 ล้านเหมือนคนอื่นเขานะครับ แต่พวกเรา รวยใจอ่ะรวยน้ำใจรวยความดีมากกว่านะครับ อันนี้มันจะยั่งยืนเนาะนะครับ บางทีมีเงินเยอะ มีเงินมากบางทีก็ไม่ใช่เรื่องดีเนาะสุดท้ายก็ พอพูดผลประโยชน์มันก็ไม่ลงตัวก็มีปัญหาก็เห็นแล้วนะ บทเรียน ที่เกิดขึ้นกับ บางกลุ่มนะครับพอ ทำไปทำมาก็กลายเป็นเรื่อง ผิดใจกันโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องอันตรายนะถ้า เราไม่รักกันจริงถ้าเราไม่ทนุถนอมน้ำใจกันนะครับ เงินทองมันก็ทำให้เกิดข้อแตกแยกกันได้นะครับสร้างปัญหาได้ ผมว่าเราเอาใจดีกว่าเอาใจมารวมกันมาช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือ นะครับเก็บเล็กผสมน้อย สะสมแต้มนะครับ ก็ค่อยๆไปสู่เป้าหมาย นะครับค่อยๆไปนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรา FC พลังบวกทุกคนนะครับ ก็คงเหนียวแน่น นะครับร่วมกันสู้ต่อเนาะนะครับ ผมก็ในฐานะที่ เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเนาะเข้ามาก็เพราะใจรัก นะครับเห็นหลายๆเรื่อง มันเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่อง การช่วยเหลือการให้กำลังใจกัน นะครับ ดึงฉุดคนที่ กำลังจะจมน้ำให้ขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็ต่อลมหายใจให้เขานะครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดทำต่อนะครับ ก็สุดท้ายก็ ให้กำลังใจพวกเรา ทำต่อไปนะครับเดินต่อไป นะครับ ก้าวไปทีละก้าว ข้าวก็ต้องกินทีละคำเนาะอย่ากิน กินคำเล็กๆนะครับมันจะได้ไม่ติดคอนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ที่เป็น FC พลังบวกคิดดี ทำดีก็ ให้ชีวิต เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไป นะครับใครที่ มีปัญหาชีวิตก็ขอให้ผ่านพ้นไป ใครที่ สุขภาพไม่ดีก็ให้สุขภาพดีนะครับ ใครที่ อยากมีโชคมีลาภก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับก็ให้ร่ำรวย ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจและ ทรัพย์สินเงินทองครับก็ขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ